สวัสดีครับทุกท่านครับหลังจากที่รัฐบาลทหารพม่าประกาศผ่านทาง ที บี ซี ว่าจะมีการโจมตีกองกำลังไทยใหญ่ อาร์ ซี เอส เอส เอ ตามตะเข็บชายแดนอำเภอแม่สายและอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่และก็ทางเชียงรายวันนี้จะขอนำพาทุกท่านนะครับว่าผลกระทบหากมีการปะทะเกิดขึ้นตามตะเข็บชายแดนตามที่พม่าได้ประกาศไปจริง จะมีผลกระทบต่อศูนย์อพยพที่อยู่ทั้งไทยและฝั่งรัฐฉาน นับตั้งแต่ได้เอกราชจากอังกฤษพม่าปกครองโดย เผด็จการทหารพม่ามานานกว่าห้าทศวรรษจนมีการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นในทางที่ดีและดีขึ้นเรื่อยๆจนมีการ จัดการเลือกตั้งปี สองห้าห้าสาม และ สองห้าห้าแปด ต่อการ หลังจากนั้นนะการต่อสู้กับชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆที่มีบ้านเรือนประเทศชาติของตัวเองอยู่แล้วดั้งเดิม มีมากถึงสิบห้ากลุ่มเริ่มมีการตกลงหยุดยิงทั่วประเทศโดยลงสัญญา เอ็น ซี เอ ปี สองห้าห้าสี่ สู่สถานการณ์ที่ดูคลี่คลายมากขึ้นการช่วยเหลือทางองค์กร ยู เอ็น อะไรก็แล้วแต่ในในเรื่องการช่วยเหลืออาหารนะความเป็นอยู่ปัจจุบันได้ตัดไปหลังจากหยุดนะลงสัญญา เอ็น ซี เอ พอมาถึงปี สองห้าหกสี่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือได้มีการปฏิบัติยึดอำนาจโดยหน้าก่อการยึดอำนาจคือนายทหารมินอองไลน์ ยึดอำนาจนะเวลานะจนปัจจุบันเกือบเข้าเดือนที่สามมีผู้คนสูญเสียชีวิตและขาดอิสรภาพในการทำมาหากินผลนะส่งผลให้ปัจจุบันมีผู้ประท้วงและฝ่ายกลุ่มชาติพันธุ์ที่หยุด ยิงทั่วประเทศ เอ็น ซี เอ ออกมาแสดงจุดยืนอยู่ข้างประชาชนและรองรับผู้ลี้ภัยที่มีการหลบหนีหลังจากมาออกหมายจับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทหารพม่าจดหมายถึงฝั่งไทยว่าจะถล่มตามฐานที่มั่น ที่อยู่ตะเข็บชายแดนเชียงรายเชียงใหม่และมีผู้อพยพจำนวนศูนย์อยู่หกแห่งที่มีผลกระทบโดยตรง อย่างแน่นอนหลังจากที่ ยู เอ็น ได้หยุดการช่วยเหลือตัดงบประมาณทุกทุกอย่างวันนี้ลองมาฟังนะครับฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่งผู้อพยพกองมุ่งเมืองนะก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีประชากร สองร้อยสี่สิบหก คนแยกออกมาเป็นชาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คนหญิง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ปีประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฐานที่ตั้งก็คืออยู่ฝั่งรัฐฉานติดตะเข็บชายแดนบ้านหมอกจามแปรอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ายที่สองผู้อพยพดอยไตแดงก่อตั้งเมื่อ สองห้าสี่สอง มีประชากรที่ไม่ใช่ทหาร เป็นประชาชนอย่างเดียว สองพันสามร้อยเก้า คน แบ่งออกมาเป็นชาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คน ผู้หญิง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน เยาวชน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฐานที่ตั้งอยู่ตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่ายอพยพแห่งที่สามดอยก่อดำ ก่อตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประชากร หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนแต่ปัจจุบันนะ อันนี้คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบสาม คน เป็นผู้ชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สามสิบเจ็ด ฐานที่ตั้งข้ามอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ฐานที่สี่ ผู้อพยพกุงจ่อ ก่อตั้ง สองห้าสี่ห้า มีประชากรที่ไม่ใช่ทหารไทยใหญ่รวมแล้ว สี่ร้อยสอง คน เป็นชายข้อมูลนะ ปัจจุบันคือ สี่ร้อยสอง คนนะ แบ่งเป็นชาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน หญิง สองร้อยสิบ คน เยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด คน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฐานที่ตั้งอำเภอเวียงแหงเชียงใหม่ ฐานที่ฐานอพยพที่ห้านะดอยสามสิบ ก่อตั้ง สองห้าสี่เก้า มีประชากร สามร้อยห้าสิบหก ในปี สองห้าสี่เก้า ปัจจุบัน สามร้อยเก้าสิบ คน จำนวนหญิงนะ หนึ่งร้อยสิบแปด คน ชาย สองร้อยแปด คน เยาวชน อายุไม่ถึง สิบแปด ปี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และฐานที่ตั้งตรงนี้อยู่ตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดเชียงใหม่ และฐานที่หก ดอยนะฐานที่หก ดอยก่อวัน ก่อตั้งปี สองห้าสี่สี่ ประชากร สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งพันสองร้อยสิบหก คน หญิง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด คน เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฐานที่ตั้ง อยู่ฝั่งลัดฉานตรงข้ามอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะเป็นคลิปความรู้สาระ หากมีการปะทะเกิดขึ้นจริงนะจำนวนผู้คนเกือบ เจ็ดพัน กว่าคนร่วมหมื่นคนนี้จะได้รับผลกระทบอย่างตรงตรงวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะนำมาฝากทุกท่าน และจะนำนะอีกคลิปที่สองมาฝากต่อหากใช่หากชอบกรุณากดแชร์เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนทั่วไปได้รู้ว่ารัฐฉานหรือคนไทยใหญ่ซึ่งเป็นพี่น้องคนไทยเรามีการอพยพหนี ตาม ยู เอ็น ได้ประกาศก็คือเป็นการพลัดถิ่นที่ไม่สามารถอยู่ในบ้านตนเองจึงอพยพหนีมาอาศัยอยู่ตามฐานที่มั่นและมีกองกำลังทหารไทยใหญ่เป็นผู้ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนวันนี้จึงนำพามาฝากทุกท่านขอบพระคุณครับ